วิธีเวลาที่เราถูกถุงดำคลุมหัวเนี่ย วิธีเอาตัวรอดเนี่ยมีวิธีนะ มีผู้ใช้ แอปพลิเคชันหนึ่งไปดูครับ เขาบอกว่าเวลาที่ถูกถุงคลุมหัวเนี่ย ให้เอาตัวรอดเนี่ยเอาตัวรอดอย่างไรเอาน่าสนใจนะฮะเอาไปชมครับ
วิธีเอาตัวรอดกรณีโดนถุงคลุมหัวนะครับ แล้วก็มือเราโดนมัดไว้ภายหลังนะ ก่อนหน้านี้ผมให้เบสิกไปแล้วนะครับว่า เวลาที่เราโดนถุงคลุมหัวเราแก้อย่างไรใน เบสิกของมันเนี่ยถ้าเรามีมือว่างเราอ้าปาก แล้วก็เอานิ้วจิ้ม ให้ทะลุเข้าไปนะครับ ทีนี้เนี่ย เราก็มาต่อขั้นที่2กันนะครับ ซึ่งก็คือกรณีที่เรา ใช้มือไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็มีข้อจำกัดนะครับว่าถุงเนี่ย เป็นชั้นเดียวนะและเป็นถุงพลาสติกนะครับ ดูนะครับ พอเราโดนมัดอยู่อย่างนี้โดนแนบอยู่อย่างนี้นะครับ ให้เราหายใจเข้าเราจะรู้สึกมันแนบหน้าเรา ใช่ไหมครับให้เราอ้าปากเล็กน้อยแล้วใช้เขี้ยวนะครับใช้เขี้ยวในการกัด จากนั้นเนี่ย ใช้เขี้ยวใช้ฟันในการกัดจิกมันไว้แล้วก็พยายามบิดให้มันมี รอยขาดเล็กๆ ตอนนี้ได้ละ เห็นไหมครับมีรูนิดนึง มันพอที่จะหายใจได้ ฮะ เฮ้ยพอที่จะหายใจยื้อเวลาได้นะครับนี่ก็เป็นวิธีการเอาตัวรอด ชั่วคราวคือมันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปทีละจุด ยกตัวอย่างเช่นตอนเนี้ยอย่างน้อยแทนที่ผมจะขาดอากาศตายไปแล้วผมก็ยังหายใจต่อได้พูดได้ อาจจะก้มหน้าก้มตา ทำเป็นหลับไปแล้วอะไรเงี้ยเพื่อตบตาคนที่ควบคุมเราอยู่นะครับแต่จริงๆเราหายใจได้เรายังมีแรงอยู่ นะฮะ ก็เป็น สิ่งที่เราต้องลองฝึกลองหัดดูนะครับมันละเอียดคือบางที ถุงเข้าคอแล้ว เดี๋ยวเศษถุงเข้าคอแล้ว ช่างมัน คือมันเป็นมุมที่แบบเราต้องลองดูอ่ะคือ ถ้าเกิดว่า เรามองจากคลิปเนี่ยเรามองไม่เห็นหรอกครับว่ามันเป็นอย่างไรแต่ว่าเราต้องลองฝึกฝน ออกมาละ ลองฝึกฝน เรียนรู้ว่า
เอาละครับเอาละครับโอ้โห
กลไกการทำงานของมันเป็นยังไง
เป็นวิธีการที่แนบยลมากๆเลยนะฮะเขาบอกว่าวิธีการเอาตัวรอดจากเมื่อโดนถุงคลุมหัว วิธีเอาตัวรอดที่ถุงคลุมหัว ให้เอาปากแนบแล้วกัดไว้แล้วสอนไว้นะฮะก็จะหายใจทางปากได้นะครับหรือแกล้งแหมมีเขาเรียกว่า มีมายากลในการแกล้งตายซะหน่อยโอ้โหตรงนี้นะฮะมีแกล้งแบบแกล้งหมดสติไม่ได้แกล้งตายแกล้งหมดสติด้วยหรือแกล้งตายไปเลยก็ได้เจ้าหน้าที่เขาก็จะปล่อยเราเอง ไอ้คนนี้เขาเชี่ยวชาญนะไม่รู้ว่าทำไมถึงเชี่ยวชาญ Oh no เชี่ยวชาญจริงๆเลยนะฮะ